ความจริงขั้นต้นทุกคนต้องรีบรู้ ความจริงประจำโลก ประจำชีวิต วังวนชีวิต เวลา สิ่งแวดล้อมทั้งห้า การได้กายเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนยาก เมื่อได้กายมนุษย์มาแล้ว จำต้องเร่งเพิ่มคุณค่าความเป็นมนุษย์ ให้สมบูรณ์ที่สุด คือมีความอดทน มีความภาคเพียร ฝึกใจตนให้สามารถเข้าถึงธรรม ให้เร็วที่สุด เพราะใจที่มีธรรมคุ้มครองรักษา ย่อมสามารถปราบกิเลส ขจัดปัญหาและความทุกข์ทั้งปวงของตนเองได้ รวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งช่วยเพื่อนร่วมโลกได้อีกด้วย หากไม่รีบเพิ่มคุณค่าความเป็นมนุษย์ให้แก่ตนเอง เราจะถูกกระแสโลก กระแสกิเลส พาให้หลงยินดียินร้าย กับเรื่องราวไร้สาระของคน สัตว์ สิ่งของ ที่ไหลบ่าเข้ามาทำลายคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเรา และตายไปโดยไม่ได้ประโยชน์จากการได้กายมนุษย์เลย แต่เพราะณศูนย์กลางกายมนุษย์ของเราทุกคนมีธรรม ที่ทำให้เรามีกำลังใจ กำลังสติ ปัญญาเหนือกว่าสัตว์โลกชนิดอื่นๆ พร้อมที่จะฝ่าฟัน เอาชนะทุกข์และกิเลส เราจึงสมควรเร่งรีบหาความจริงประจำโลก ประจำชีวิต วังวนชีวิต เวลา และสิ่งแวดล้อมทั้งห้าให้รู้ชัดกันก่อน ความจริงประจำโลก โลกคือสิ่งที่มีความแตกสลายเป็นธรรมดา คำว่าโลก ในที่นี้ หมายถึง แผ่นดิน ที่อยู่อาศัย รวมกัน ของสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ กล่าวคือ สรรพสิ่ง หมายถึง สิ่งไม่มีชีวิต เช่น ภูเขา ต้นไม้ ดิน รถยนต์ ถนน เป็นต้น ส่วนสรรพสัตว์ หมายถึง สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ได้แก่ คน สัตว์ต่างๆ โดย สรรพสิ่งและสรรพสัตว์ มีสิทธิเสมอภาค ที่จะอยู่อาศัยในโลกอย่างไม่เบียดเบียนกัน กฎความจริงตามธรรมชาติ 3 โลกนี้ มีกฎความจริง ตามธรรมชาติ บีบบังคับ ทั้งสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ โดยไม่ประกาศให้รับรู้ ที่สำคัญ3กฎด้วยกันคือ 1. กฎ สภาวะ ลักษณะ กฎแห่งลักษณะ หรือคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัว ทั้งสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ มีธรรมชาติความจริง ประจำแต่ละสิ่งแต่ละชีวิต ทั้งที่เป็นคุณและโทษ อยู่ในตัวเอง 2. กฎสามัญลักษณะ กฎแห่งลักษณะที่เสมอเหมือนกัน แก่สังขารทั้งปวง สรรพสิ่งและสรรพสัตว์ เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของไม่ใช่ตน ใครๆก็ควบคุมไม่ได้ 3. กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำอันเป็นเหตุผล การคิด การพูดกระทำคือการ ทำกรรม การทำกรรมอย่างมักง่าย ไม่สำรวม ขาดสติ จัดเป็นกรรมชั่ว ได้ผลชั่วเป็นทุกข์ การทำกรรมอย่างประณีตสำรวม มีสติ จัดเป็นกรรมดี ได้ผลดีเป็นสุข การทำกรรม ด้วยอำนาจกิเลส ชีวิตเรานั้น ก็จะต้องวนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย พลัดพราก เป็นทุกข์อยู่ในสังสารวัฏ ไม่รู้จบสิ้น ตัวอย่าง กฎความจริงตามธรรมชาติ 3 1. กฎสภาวะลักษณะของมีด มีดมีคุณสมบัติคือมีความคม ความบาง ความแข็ง ใช้ตัด หั่น ฟัน สิ่งต่างๆได้ โทษของมีดคือใช้ทำร้าย ทำลาย เช่น มีดบาด มีดแทง เป็นต้น คุณของมีดคืออำนวยความสะดวก เช่น หั่นผัก ทำครัว เป็นต้น 2. กฎสามัญลักษณะของมีด มีดย่อมมีอายุการใช้งาน มีความผุพัง เสื่อมสลายเป็นธรรมดา ไม่ว่ามีดเล่มนั้น ราคาถูกหรือแพงแค่ไหน ทำจากวัตถุดิบดีเลวสักปานใด เป็นของเศรษฐี หรือยาจกก็ตาม 3. กฎแห่งกรรมของการใช้มีด ผู้มีจิตใจขุ่นมัว มีโทสะ ย่อมใช้มีดก่อโทษ ทำความชั่ว เช่น ใช้มีดฆ่าสัตว์ ฆ่าศัตรู ใช้ทำอันตรายผู้ที่ขัดใจตน การกระทำนี้เป็นความชั่ว ย่อมให้ผลชั่ว ชีวิตเป็นทุกข์ ผู้มีจิตใจดีงาม เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ย่อมใช้มีดก่อคุณทำความดี เช่น ลูกใช้มีดหั่นผัก หั่นเนื้อ เพื่อทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ เป็นการตอบแทนพระคุณท่าน การกระทำนี้เป็นความดี ย่อมให้ผลดีแก่ตน และพ่อแม่ชีวิตเป็นสุข จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้